อ๋อเอากุญแจไปแล้วพี่ไม่ได้เอาลงมาเหรอ
ไม่ต้องใส่ต้องใส่ไอ้เอื้อไปนะถ้าเกิดว่าใครจะเอาให้
ก็มีเปิด อันนี้ให้พี่ทอนไหมฮอตสปอต
ไม่ต้องเปิดก็ได้
เปิดก็ได้มั้ง
ไม่ต้องรักกู
มันร้อน
<laughs> เดี๋ยวร้อนจะบอก สวัสดี16คนดูครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแม่จูสวัสดีครับ
เขาไม่มีสายชาร์จแบตไหม
มีครับ
พี่ขอยืมหน่อย
อ่ะตัวนี้ก็ได้
ของพี่จะไม่ชาร์จหรอของพี่ก็จะหมดนะ
ไม่ครับ
มีที่เสียบเห็นไหม ข้างๆอ่ะไม่รู้
สวัสดี52คนดูครับ วันนี้เรายังอยู่ที่เยอรมันนะครับ
พอดีอะถึงนู่นอะ บ่ายสอง
บาท
ทำไงก็ได้
ฮะ
ทำไงก็ได้ถึงบ่ายสอง
เดี๋ยว
ทำไงก็ได้ถึงบ่ายสองนะ
อยู่ในเยอรมันแต่ว่าอ๋อแสดงว่า
4-5 ชั่วโมง
มันอยู่คนละฟาก
มาก
ตอนเหนืออยู่ทางเหนือ
เหมือนเราไปขอนแก่นอะ
อ๋อเหมือนเหนือเหมือนเหนือไปใต้เหมือนเหนือไปอีสานสิวะ
เราไปทางเหนือ
แรงเดี๋ยววันกลับนะไปดูเถอะไกลเลยแหละพี่
ได้แล้ว
เหมือนเราไปขอนแก่น
โอเคครับพี่น้องเดินทางข้ามประเทศมาที่นี่เดินทางข้ามประเทศจากสวิตมาเยอรมันยังไม่ไกลเท่ากับวันนี้
ร้อน
นี่ครับผมตอนนี้เราอยู่ในเยอรมันนะครับ
อีหยัง
ทุกคนคิดถึงผมไหม ผมอยากหัวทรงผมตัวเองมากเลยตอนนี้
จอดร้านไหนเปิดมีเบียร์เปิดบอกกูด้วย
มีอะไรนะ
เอาแต่เช้าเลย
เบียร์
เอาอีกและบาย โอ้ยจอกกระเพราแน่
ไอ้ต้องกินด้วยไอ้กินเบียร์อยู่แต่ไม่กินเหล้า
โอเค
เครียดอะไรแต่วันเลยเนาะ
ผมว่าผมสุดแล้วนะ
พี่ทอนสุดก็
พี่ทอนสุดมากเลยครับพี่ชายผมโคตรสุดเลย ผมมาเยอรมันครั้งไอผมมายุโรปครั้งหน้าเนี่ยผมต้องเตรียมท้องมาแบบอย่างดิบดีอ่ะ บอกเลย
ผมว่า
มาม่าหมดยังอะพี่
ฮะ
มาม่าหมดกันยังอะ
ปิดก่อนก็ได้มันหนาว
ยังเหลือเยอะ
ไม่ได้แวะซื้อไง
สวัสดี187คนดูครับ ตอนนี้เราอยู่บนรถนะครับเราเพิ่งออกจากโรงแรมนะครับ ออกจาก hotel แล้วเราก็จะไปอีกหนึ่งเมืองคืนนี้เราก็ยังอยู่ที่เยอรมันนะครับ แม่สุนะแม่สุไม่มา บอก
เดี๋ยวแกไปเจอที่ไทย แกกลับ
แมวมาหาบักลาบักลาอยู่เยอรมันแม่กับมา คอยเครียดเจ้าแล้ว <laughs> เครียดกับอะไรอีกอ่ะ
ไอจีผมก็คือ
มึงเอาเบอร์โทรเลยบ่ล่ะไม่ต้องเอาไอ้
แค่สวัสดีครับคิดถึงเฮียจังสวัสดีครับ
เอาทำมีล็อกกับเพื่อน เอา
เมื่อวานสวิต
ล็อกยังไงแล้วเมื่อคืนเขาใส่ด้วย
วันนี้เยอรมันเมื่อวานก็เยอรมันเมื่อวานเยอรมันใช่แต่วันก่อนอยู่สวิตวันก่อนคืออากาศคือแบบเมืองไทยเลยแต่วันเนี้ยหนาว แต่เราอยู่บนรถแล้ว บนรถก็อุ่นนิดนึงนะครับ ลงไปทางใต้ก็คือขากระต่ายสั่นนะครับ
แข็งอ่ะ
แทงเอา
หาอะไรดื่มเฟกๆกับน้ำส้มสด เมืองจีน
คิดถึงส้มตำไหมป้าต้มคิดถึงมากเถอะเว้ยแต่ว่าผมจะบอกว่า
เดี๋ยวนะ ข้างล่าง
ผมว่า
มันทำให้ผมคลายความคิดถึงอาหารไทยที่บ้านได้วันหนึ่งก็คือตอนอยู่สวิต ตำบักหุ่งแซ่บแห้งครับ พี่ท่อนถ้าเอาตำบักหุ่งขึ้นมา
นั่นแหละ
ผม
ป๊าดตำบักหุ่งสวิตเซอร์แลนด์มันแซ่บคักแน่แถบ
เอา
กินมาอย่างเดียวแล้วหลับสบาย
ตำแบบ ปลาแดกนัวคักแน่
แล้วไอ้ CBD นี่มันมีความรู้สึกเหมือนกันปะ
วันนี้อากาศหนาวไหมเช็คอากาศดิ
CBD มันไม่รู้สึกอะไรเลย
ไม่เลยใช่ปะ
เออ
อ่า
แล้วทำให้เรามีผลอะไรด้วยปะไม่
ยี่
ตอนนี้นะครับ
สิบตัวไหน 28อ่ะ
มันเป็นรีแลกซ์
แล้วทำให้เราหลับง่ายปะ
เป็นไป
ถ้าคนหัวแข็งแล้วหลับยาก CBD นะ
หรอ
เอออย่างพี่ CBD ทำอะไรไม่ได้
เหย้าบ่
ผมนี่ก็ยากอะดิเพราะผมหัวแข็ง
ยากคือต้อง
แต่ว่าถ้าโดนกวดแม่งกูไม่เห็นแข่งสักคนเลย
เหย้าจักหน่อย
THC อย่างเดียว
คิดถึงคิดถึงคิดถึงครับคิดถึงทุกคน
แต่เมื่อวานนี่ THC ใช่ไหมพี่น้อง
THC ใช่
THC
ผมซื้อกลับได้ไหม
ไม่ได้ผิดกฎหมาย
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
จับอันเนี้ย
นี่เบียด
ให้ดู
มีชัวร์มีชัวร์
ก็ไปซื้อไอ้ไอซ์สิ
หลวงพี่ผมอยู่ต่อหมอแต่ว่าซอยผมเนี้ยเลย
อ๋อ
วันนี้เรากำลังเดินทางไปอีกหนึ่งเมืองครับแต่ว่า
อย่าไปขนอะไรขึ้นเครื่องบินไม่เอา
มัน เป็น feeling เหมือนเราเดินทางจากเหนือไปอีสานเนี่ยครับมันก็จะเดินทางไกลนิดนึง
มีอะไรว่าอีที่
แต่การเดินทางจากสวิตมาเยอรมันเมื่อ
จับ
อ๋อ
วันก่อนอ่ะมันเดินทางแบบง่ายกว่านี้
มันขึ้นเครื่องได้ไงวะจากเมืองไทยงงว่ะ
มันโดนจับก็มันไม่ตก
โอ้โหอินโดนี่อย่าพกยาเสพติดอย่าง
วันนี้เราเดินทาง
โอ้
ใช่อินโด
อิสลามให้กฎหมายแรง
6 ชั่วโมง
4-5 ชั่วโมง
อินโดมาเลเซียพวกเนี้ย
เออมาเลเซียสิงคโปร์พวกเนี้ยโอ้โห
ถามนี่พี่ตีใหญ่นี่โดนมาแล้ว
มาเลเซียแม่งระบบแขวนคอ ใหญ่เพิ่งออกมา
นี่ใหญ่เพิ่งออกมา
อย่าถามอายคอย <laughs> มันมีคนหา พาแม่เราไปหาตำรวจด้วย วิวสวยครับ ปลาไทยส่งไกลทั่วโลกถูกต้องครับที่นี่มีปลาแดกขายนะจริงๆหลายสูตรแห้ง คิดถึงปลาแล้ว
นี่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  นี่ พี่ตีใหญ่เขานี่เนี่ย
ค่ะ
มื้อนี้เขาเล่นอยู่เมืองอย่างไร
ค่ะอร่อย
เหมือนไหมล่ะ
เฮ้ยหน้าเหมือนไอ้ตีเลย
ไอทอน มื้อนี้เขาเล่นอยู่เมืองอย่าง
เมืองอะไรเมืองเมือง
อ่ะเดี๋ยวฟัง
เมือง
ผู้จัดผมพี่ชายผมนะ
ฮันโนเวอร์ฮันไอเมืองฮัน
พี่กู เออ
โนเวอร์
ฮันโนเวอร์
ใช่มันเมืองใหญ่ฮันโนเวอร์มันแยกออกมานิดนึงแต่เป็นเอ็กต้าขับอ่ะ
พี่กู
โอเค
ขับใหญ่อ่ะ
เอ็กซ์ต้าขับนะครับอยู่ในเยอรมัน
จุคนได้ประมาณ1,000 คนอ่ะ
มาเถอะครับพัน จะเฮ้ย
เออมันเป็นสถานที่ที่จุดิสโก้ใหญ่ๆไง
วันนี้งานใหญ่แล้วเดี๋ยวใส่ชุดเพชร
ไม่
ใส่ชุดเพชร
เครื่อง
ใส่
เรื่องเดียว
เสื้อเหลือม
เครื่องเสียงแน่นเลยเนี่ย
ผมใส่เสื้อเหลือมมาดิ
ของพี่หน่อยเครื่องเสียงแน่นเลยนะ
ว่ามันมีที่มัน
ไม่
เพราะว่าเขาเป็นเครื่อง
ว่าไง
วันอาทิตย์เขาแขกเยอะ
เสียงดิสโก้โดยตรงอ่ะ
อืม
ก็ไม่ใช่ไงมันเล่นดึกมันก็กลับไม่ได้
ฮัลโหล เออว่า
ไม่ดิสโก้นี้ดิสโก้นี้ก็เปิดวันอาทิตย์แขกเยอะ
พี่ติ๊กอยู่ไหนอะ
ฮันโนเวอร์เนี่ยเออ
จะไปเนี่ยนะ
เก็บภาพสวยๆมาฝากเดี๋ยวรอผู้จัดการโพสต์รูปครับไม่แน่ใจว่าผู้จัดการ
ดิสโก้โดยตรงเลย
ถ่ายรูปไหม
หา
ดิสโกเทคเลยเหรอ
เออ
เออใหญ่
เวลาแสดงเป็นเวลาดึกที่ใดแต่ก็รอดูขอบคุณครับ
เออพี่
คนไทยเหรอ
วิวสันเอาทุกคนดูวิว
เออเยอรมันนี่แหละผัวเป็นเยอรมัน
เราอย่าลืมให้อาหารหมา
เมียเป็นคนไทยพี่หน่อยนิสัยดีมากน่ารัก
นี่ดิสโก้แบบนี้
พอได้ยิน
อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะครับ
ทักอำตัวเองรักนั่นแหละ
นอนกันวันหนึ่งเหรอ
ทุกคนเราคืนนี้เราแสดงที่ Extra Club นะครับ Extra Club ร้านเป็นร้านแบบนี้
แล้วก็พักผ่อน
เกี่ยว
เออสวย
เนี่ยสวยงาม
ขากลับก็เสร็จ
เมื่อคืนเราก็ถูกหยุมไป 2-3 ทีนะครับผมถือต้อยครับผมเมื่อคืนใส่เข้ามาถือต้อย
ผมหา จริงๆผมอยากตีรถกลับไป
ปลาแดงปลาแดงมีสมอง
แล้วเดี๋ยว หาวิธี
แวะมาเที่ยว
เรื่องของเรื่องรถผมต้องเอาไปซ่อมไง
เคมนิสบัง
ยังไม่ได้ทำเลย วันที่ 9
ทุกคนจำน้องแอนได้ไหมครับน้องแอนไหมแอนโตสูงสูงแต่ก่อนตามตีไปแบบหลายงานแฮงตอนนี้น้องอยู่ยุโรปน้องเพิ่งมาได้เมือง ได้เดือนกว่านะครับ น้องมาเดือนกว่าๆแล้วก็เมื่อวานน้องนั่งรถมาหาตี
จริงเปล่า
100 โลอ่ะน้องมาหา
แตมมันยังได้เลยทำไม่ได้ไม่ยอมนะ
น่ารักมาก
แอมไหน
แล้วแตมเราอ่ะ
ที่เนี่ยเหรอ
เออแม่งนอนฝนตกด้วยวันนั้นน่ะแม่งนอนในเต็นท์น่ะ
เสียดายบ่ได้ไปดูไอ้เลยหยุดวันบ่ทัน
แตมตื่นเผลอตื่นขึ้นมาเออเผลอตื่นขึ้นมาเดินเข้าป่า
ครับน้องพลอย
ไม่งั้นมันอยากกลับไปเหรอ
นะ
มันก็ยังอยากมาไหม
เอออยากมาหาสาวที่เนี่ยนะ
เออ
มากันบ่อยๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพูดเลยมึง ลองใช้สูตรดิ ทอมมี่เหมือนพี่อยู่ไทยพี่ก็ใช้สูตรอ๋อพอดีตอนปุ๊บ
โอเคครับทุกคน
ไปกับพี่แจ็คอย่างเงี้ย
ตอนนี้เราอยู่กันที่เยอรมันนะครับแล้วเรากำลังจะเดินทางไปที่เยอรมัน <laughs> แต่ว่า
ผมขับมาเนี่ยศิลปินนอนโรงแรมนอนด้วยกันเลยครับ
<coughs> มันแค่อยู่คนละ
ไปต่อ
ภาคแค่นั้นเอง
แต่ศิลปินเป็นตัวล่อ
เออใช่ใช่พี่บอกใช่ศิลปินเป็นตัวล่อ
คอยตันดังแล้วเดี๋ยวนอนก่อนเดี๋ยวไปถึงนู่น sound check เดี๋ยวไลฟ์สดให้ดู
วันนี้ทอมมี่มาบอกเลย อ๋อไปเนี่ยครับ ไปหาพี่ตีมาครับ
สวัสดีเพื่อนเจี๊ยบบ๊ายบาย
ล่อมาไม่ได้อีกศิลปินล้อเอง
เฮ้ยทอมมี่แกก็ร้องเลย
เชียร์ไปร้อยเอง
แกก็ร้อง
ศิลปินล่อ
<laughs> บ๊ายบายครับ
ไปด้วยเลย